สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่ที่หัวหินกันค่ะ
Ku menahan rasa sakit.
ครับตื่น หลับยากมากเลยนอนห้องนี้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สุขุมมิตรครับ วันนี้พวกเราจะไป outing กัน แล้วก็กำลังรอคนอยู่ เบิร์ อันแน่
ครับวันนี้บริษัทของเรากำลังจะไป outing กัน เราจะไป outing กันที่หัวหิน แต่ก่อนจะไปถึงโรงแรมเราก็จะไปแวะกินข้าวก่อน
อ่าฮะแต่ว่าผมมีแผน
แผนอะไรครับ
อยากเดินป่า
ที่ไหน
เขาหัวร้อน
หัวโล้นที่ไหน
ไม่ใช่เขาหัวร้อนเขาอันนี้หินเหล็กไฟ
อ๋อเขาหินเหล็กไฟ
พรุ่งนี้เช้า
รอดูเลยพรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้า
รถตู้ไม่มีแล้ว
บอกไม่มีรถแล้ว
อ้าว
เอาแล้วไปไงอ่ะ
ก็ไปเอง นั่งวินไปนั่งวินไป
พี่ตี 5 ตี 5วินที่ไหน
เรียกแก๊ปไงแก๊ปหัวหินมี
โอเคเรารอดูกันว่าจะเป็นยังไง
ไม่รู้รอดูว่าจะได้ไปหรือเปล่า
หนูรีบสุดแล้วหนูบอกเลยหนูรีบสุดชีวิตแล้ว หนูแค่หมิ่นประมาทรถไฟฟ้าตอนเช้าเกินไป
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะเป็นคนสุดท้าย
รอดูครับ
ทั้งรถรอเขาคนเดียวตอนเนี้ย
เฮ้ย สวัสดีครับพี่ชายเฮ้ยจะเกิดด้วยพี่
แก้มแดงเลย นัดกับกูอย่างดีเลยเดี๋ยวเราถ่ายคลิปเปิดข้างหน้านะ
ถ่ายยังไง
ถ่ายแล้วเขาถ่ายกันหมดแล้วรอมึงคนเดียวตอนเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นครับมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับ
อ๋อรถชนกันรถติด
กันใช่ก่อนขึ้นทางด่วนเป๊ะเลย
อดถ่ายเปิดคลิปกันเลยเนาะ
ไม่ต้องมีกูก็ได้
ผมเปิดแล้ว
ตอนนี้ก็เป็นเวลา
เที่ยง 50 นาที
เที่ยง 50 นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านครัวทะเลแล้วโอ้มาถึงข้าวมีแล้วอ่ะ
คือเขาเตรียมมาให้เราแล้วไงเพราะว่าเราสั่งไว้ล่วงหน้าแต่ประเด็นคือเรานั่งไหนดี
ขั้นเลย นั่งไหน
นั่งนู้นอ้าวที่เต็ม
เต็มแล้ว
ที่เต็มไม่รู้
ว่าไม่ได้
ฮัลโหล พี่พับทำคอนเทนต์หรอ
ที่สุดค่ะมาแล้วค่ะคนแรกค่ะวิกตอรี่ละได้เลย
ย้อนแสงเวอร์ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยอุ๊ยขอโทษนะ ขอโทษนะดูอาหารไหม
มา กี่โมงถึงไหนแล้วครับ ไม่งั้นก็ต้องบอกว่า
อะไรนะครับ
กี่โมงถึงไหนแล้วครับ
เที่ยง 50ถึงบ้านครัวทะเล ไปกินข้าวกัน
ทำอะไรอ่ะ
ไปครับถ่าย insert ครับ
ถ่ายทำอะไรอ่ะ
ถ่ายทำงานครับโปรโมทครับ
โปรโมทอะไร
ออฟฟิศครับ
เอ้ย
ออฟฟิศเรามันเจ๋ง
มา outing ก็ทำงานเหรอ
ใช่ครับแน่นอนอยู่แล้ว รักงานรักเงิน
ท่านประธานครับ วันนี้เรามีอะไรบ้างครับเมนูวันนี้
ปลาดุก
กระดูกอะไร <laughs> ปลา
ปลาดุกไง
ปลาดุก
เออมันคือปลาดุก
ตอนแรกได้ยินเป็นกระดูก
ใช่ได้ยินเป็นกระดูก
โทษทีกูได้ยินผิดเอง
อันนี้เป็นกุ้งนะครับ
ปูนิ่มกุ้งอะไรมีตั้งหลายขา
กูคิดว่านี่คือหางกุ้งกันตอนแรก
อ๋อ กูว่ามึงไม่ต้องรีวิวอาหารดีกว่ามึงนั่งเฉยๆ
ยังไงฮะ
เขียวเจี๊ยบมันนึกว่าลิตเตอรีน
แค่ดื่มสิ่งนี้แล้วปากคุณจะหอมไปทั้งวันเลยครับ
เอออยู่ๆก็ขายสินค้าไหนลองพ่นดิ
ลมหายใจหอมสดชื่น
เป็นไงรสชาติ
ครับกินโค้กดีกว่า
เอา
มันมีอันที่หวานกับอันที่ไม่
ของเรา อันนี้ไม่หวานอ่ะ
ไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวทีตัดมาเยอะ กินข้าวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่พักกันต่อร้อนมากอากาศ
สดๆครับ
ฮัลโหล
ไปกันต่อ
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลไลน์ไลน์ไลน์
ไลน์ไลน์ไลน์
ไลน์เข้ารถ
ไลน์ไลน์ไลน์เลยไลน์เลย
ครับตอนนี้เราก็ถึงที่พัก outing ของเราในรอบนี้แล้ว โอ้โหคนยังนอน อันนี้อะไรฮะอันนี้อะไรฮะ
ขอกลืนก่อนขอกลืนก่อน
โอ้เมื่อกี้เต็มปาก
Welcome
Welcome drink เหรอ
Drink
คืออะไรอ่ะมันคืออะไร
น้ำฝรั่งไม่รู้อะน้ำฝรั่งฝรั่งอะไรไม่ใช่ด้วยเหรออ้าวแล้วใครบอกน้ำฝรั่ง
น้ำอะไรไม่รู้มันน้ำเปรี้ยวๆ
อันนี้คือกินไปแล้วก็ยังไม่รู้เหรอ
เออกินพี่อาร์มลองไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหยิบของเราได้
ไม่เดี๋ยวเขาขึ้นไปให้จริงเหรอคะ
อันนี้น้ำอะไรฮะเนี่ย
น้ำมะนาว Welcome drink น้ำมะนาวค่ะ
น้ำมะนาวเมื่อกี้อีกคนนึงบอกฝรั่งอีกคนนึงบอกมะนาวกูมึง
ต้องชิมนะคะแต่ต้องชิมดู
อ๋อ อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
Welcome drink ครับ
มันคือน้ำอะไรฮะ คนนึงบอกน้ำมะนาวคนนึงบอกน้ำฝรั่งสรุปน้ำอะไร
เอาแล้ว
เอาแล้ว
มันไม่ใช่แอปเปิ้ลนะไม่ใช่เหรอคะ
สรุปน้ำอะไรครับพี่
เราจะมีแบบทั้งแอปเปิ้ลแล้วก็มะนาวด้วย
แยกกัน
เขามีผสมกันหลายๆอัน
อย่างของผมน่าจะเป็นแอปเปิ้ล
ผมแอปเปิ้ลอร่อยมาก
อันนี้อะไรน้ำอะไร
แอปเปิ้ลครับอร่อยมาก
แอปเปิ้ลเหรอ
ใช่
ลองดูกูกินอะไร ของพี่แอปเปิลเขียว
พี่กัสจะไอสีที่ให้ไอถือไปเมื่อกี้
ว่าแก้วเดียวไม่รู้เรื่อง
Welcome drink เขาให้คนละแก้วนี่ก็กินก็อิ่มเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องกันดีกว่า
ห้องนอนข้างบน
ครับ
1 2 3นี่ พูล่า
เฮ้ยดูข้างบนดีกว่า
มาสามคนครับ เป็นฝั่งห้องติดกันเลยใช่ไหมครับเปิดไปหากันได้
มันมีข้างหน้าอันหนึ่งเดี๋ยวเชิญห้อง master bedroom
Master bedroom
ห้องแรกครับ
เฮ้ยแล้วมันเป็นขั้นขึ้นไปด้วย เหมือนห้องญี่ปุ่น
ห้องญี่ปุ่นครับนี่คือห้องของเราดิวล็อกเลย นี่คือเตียงแยกครับผมแล้วมองลงไปจะเป็นวิวทะเลไม่ใช่ทะเลดิสระว่ายน้ำ
พูลวิลล่า
วิวดีมาก
มันเปิดขึ้นได้แล้วมันเอาลงได้ คืออยากได้ความ private
ทำอะไรกันเนี่ย
อยู่ แล้วก็มีทีวีให้ดู
เดี๋ยวไปดู
ไทยญี่ปุ่น
ห้องน้ำนะ นี่มีแยกโซนเปียกโซนแห้ง
นี่โซนเปียก นี่โซนขี้
โซนขี้
โอเค
เดี๋ยวไปดูห้องต่อไปครับนี่คือห้องนี่เป็นเตียงเดียว
เป็นเตียงสวีท
เป็นเตียงญี่ปุ่นเขาบอกเป็นเตียงญี่ปุ่น
ใช่แต่ว่าวิวก็จะคือเห็น
สระข้างล่างเนี่ยจริงๆเป็นห้อง master เมื่อกี้พวกคุณไม่ได้เข้าไปข้างบนเนี่ยเป็นห้องเล็กเดี๋ยวไปดูห้อง master ข้างล่างเนี่ย master จะห้องมันจะกว้างพี่เมย์เอาห้องไหน ห้องใหญ่ไปใช่ไหม
ห้องคนเนี่ยเล็กดี
เจ้านายเลือกแล้ว เจ้านายเอาห้องบนมึงกับกูต้องอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวมึงอยากอยู่ข้างบนอ่ะกูไงก็ได้
ไอเนี่ยมันอยากอยู่ข้างบน
เอาโอเคอยู่ข้างล่าง
พี่เมย์เชื่อผมเถอะเดี๋ยวพอกลางคืนพี่เมย์ก็มานอนนี่แล้ว
กูเมาไอ้เหี้ยห้องเนี้ยใหญ่กว่าห้องที่ไปนอนที่สิงคโปร์ประมาณ8 เท่า
ตอนนี้เราก็พักผ่อนกันก่อนเราจะไปกี่โมงครับค็อกเทล
3 ถึง 4 โมงเดี๋ยวเราจะมีคลาสเรียนค็อกเทล3 โมงถึง 4 โมง
ไปกันครับ นี่ฮะตอนนี้ก็เป็นเวลา 3:10 นนะครับเดี๋ยวเราจะไปเรียนทำค็อกเทลกัน
จะว่าไงครับ
ผมใส่บาคาร์ดี้ไป35
ดีฮะ
ดี ลองชิมนะครับชิมยัง
ใช่ไหม
เฮ้ยพี่ว่าอร่อยไม่ต้องชิมหรอกแดกๆไปเถอะแดกไม่ได้ก็ทิ้งไป
5 โมงมาใหม่ไหนพี่เมาแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเมาแล้ว
เอาน้ำผลไม้เหรอพี่
ใครเขานอนน้ำผลไม้กันนี่น้ำแดงไงเฮลบอย ตลาดในน้ำตลาด
เฮ้ย
น้ำเฮลบอยลิ้นเหลืองเลย
เดี๋ยวเรากลับห้องก่อน จะไปพักผ่อนก่อนสัก5 โมงค่อยออกมาเล่น
รับลมคนนี้ตัวแดงแล้ว
ไม่คุยกูแล้วโอเค
มันไม่ได้เจ็บตรงนี้หรอกครับ
แต่มันเจ็บตรงนี้
พี่ปอน แต่พี่ปอนก็ไม่คุย ตอนนี้เรากลับห้องก่อน
พักผ่อนครับไปพักผ่อน
ไปพักผ่อนก่อน
เดี๋ยวรอ5 โมงเย็นเราจะมาเล่นวอลเลย์กันที่ชายหาด
มีทัวร์นาเมนต์ไหมครับ
มีทัวร์นาเมนต์แน่นอน
เฮ้ยเยี่ยม
พี่เมย์บอกใครชนะแจกตังค์
เฮ้ยแจกตังค์เลยเหรอ
คนชนะแจกตังค์ ตอนนี้ก็5 โมงนะครับตามที่เรานัดกันในกลุ่มไว้นะฮะ
แดดล่มลมตก
ตก ไปเล่นวอลเลย์บอลชายหาดกันดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่หัวหินกันค่ะวันนี้นะคะเราก็มา outing กันนะคะกับชาวจงเจริญค่ะเย้
Ku menahan rasa sakit.
ลงแรงดีว่ะลงฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
ก็ใกล้เกิน
เมย์แล้วแหละต้องแล้ว
แล้ววันแรกก็จบไปด้วยการดื่มน้ำเก๊กฮวยตอนกลางคืน เจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดี
ตื่นยัง
ครับ
ตื่นยัง ไปกินข้าวกันเรา
หลับยากมากเลยนอนห้องนี้
มีเครื่องเจโบโทษที
นี่ครับเช้าวันที่2ของการมา outing นี่คือสภาพของเมื่อคืนห้อง เดี๋ยวแล้วเว้ย Good morning sir
สบายไหมครับ
ผมว่ามันแม่ง เปิดแอร์แม่งหนาวถึงว่าปิดแอร์อย่างนี้เหรอ
เฮ้ยเตียงโคตรใหญ่พี่เมย์ไม่นอนอยู่จึงเดียว
ยังไม่ยับเลยเยี่ยม
แม่บ้านสบายกูแล้ว
นะครับกินข้าวไหมครับ
ข้าวกันไปก่อน
ไปครับกินข้าวกันดีกว่า
เช้าสดใส
นกที่ตื่นเช้า
เดี๋ยวกูก็ไปนอนต่อไอ้ ไหนอ่ะเฮียเขาหินเหล็กไฟมึงเนี่ย
ไม่มีมันไปไม่ได้
สวัสดีครับพี่เคยไปเขาหินเหล็กไฟไหมครับ
เขาหินเหล็กไฟเคยครับ
เป็นไงครับ
เป็นไงมันก็เหมือนกับขึ้นเนินขึ้นเขาไปมอง
วิวใช่ไหมฮะแล้วมันขึ้นไปกี่ชั่วโมงครับ
มันก็เหมือนกับทางรถผ่านข้ามไปนั่นแหละ
อ๋อรถขึ้นได้
รถขึ้นได้
แต่ว่าเห็นเพราะว่าลิงดุใช่ไหมข้างบนนั้น
ไม่ค่อยได้เจอ
ดูในโซเชียลมาไงเขาบอกลิงดุ
อาจจะบังเอิญไปเจอหรือเปล่าเพราะว่าลิงพวกนี้ไม่ได้เลี้ยง
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
ครับผม
ปั่นจักรยานไป
ขับรถครึ่งชั่วโมง
ยืมรถกอล์ฟเขาไหม เช้านี้ทำอะไรดีครับน้องดิวก่อนจะกินข้าว
กินข้าวเสร็จก็ลงสระไหมครับเรามีสระส่วนตัวนะ
หรือเราไปสระรวมไหม
เฮ้ยสระรวม
บอลรวม
ดีครับดีครับสุกี้สุกี้
แต่คนเหี้ย
คือเรากินตรงนี้เลยใช่ไหม
น่าจะเห็นไหม
โอ้โหบรรยากาศตอนเช้าโอเคนะสวยสวยสวย
ขี่ม้าแต่เช้า
คนละตัวไหมครับแต่เขาเล็กไป
ไป
ตัวไปเลย
แล้วขึ้นไปเลย
ขึ้นไปดูวิวข้างบนน่าจะสวย
เขามีวิวข้างบนด้วยเนี่ย
โอ้โหนี่คือให้คนโดดหรืออะไร
ไอ้มันใสมัน
ใส มันไม่ได้ว่าง
มีที่กั้น
เขาแค่ถูจนสะอาด
อ๋อ สวยงามขอดูวิว
ไม่เห็นหน้ามึงเลยไอ้เหี้ย
จริงเหรอ
ย้อนแสง
สักรูปปะล่ะมาเดี๋ยวดิวจะถ่ายให้ไหม
ได้ยังไงดีครับ
เดี๋ยวเป็นวิดีโอดีกว่า dolly เข้าไปเพราะมันไม่เห็นหน้า3 2นะครับ
ดิวสัน
เอาตามพี่บาสอ่ะ แดดแรง แรงเปียก
เราคิดว่าน่าจะกินข้าวตอนนั้นแหละเมื่อกี้
เดินกันไป
ไปกินข้าวดีกว่าครับ
กินข้าวดีกว่าครับ
ตอนนี้เราก็ตักข้าวกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วของผมก็เป็นแนวสไตล์ western ครับ
เฮ้ย western
western นี่ western นี่แฮมไข่ขนมปังแล้วก็ปาดเนยหน่อยดูของคุณดีกว่าสไตล์อะไรครับ
สไตล์ไทเลียนครับ
ไทเลียน
โทนเดียวกัน นี่มีปาตังโก้
ปาตังโก้ สปาเกตตี้เบคอน
ใช่
ไอ้ซีเรียลอีก
นี่ผมซอยไม่หยุด
นี่กินไม่รอเพื่อนเลยนะ
หิวอ่ะ เอามาเยอะเลย
นี่อันนี้สไตล์อาหารไทยเอเชียหน่อย
นี่มีข้าวต้ม
ข้าวต้ม
เอาครับกินข้าวดีกว่า
กินข้าวกินข้าวกูต้องเป้าไว้ กูเจ้าของบ้าน
เห็นมีมันนึงว่าที่แม่งเหมือนไข่ TikTok อ่ะ แข่งว่ายน้ำมันอ่ะ พุ่งเหลาอ่ะที่มีคนนึงเก่งมันหลุด
หลวมหลวมหลวม ไปกินข้าวกันครับ
เมื่อคืนเป็นไงบ้างพี่
Enjoy ครับ
จอยฮะ
Joy เฮ้ยที่เราใส่ถุงไม่ไหววะอ๋อโอเค พี่ชายก็ทิ้งเราไปแล้วอ่ะ
นี่ครับ
ใครแพ้กินช็อตโอเคป่ะ
ฮะ
ทีมไหนแพ้กินช็อตครับ
นอนต่อได้ไหม
จู่ๆก็ยอมแพ้เลย
ตากล้องกูไม่เอาอะไรแล้วตอนเนี้ย ได้หลับแล้วหลับยาวเลยวันนี้
ไปครับทุกคน let's go เจอกันข้างใน
ก็มาได้ค่ะ
จะดูว่าใครอยู่คนสุดท้ายดีกว่าสองคนนี้ สองคนนี้เลยนะ พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับทั้งสองสีถ้าพร้อมเข้ามาเลยครับถ้าพร้อมเข้ามาเลย
ไปต่อยิงฉุบเพื่อความ
เอายิงฉุบ
โอเคน้องเลือกทางไหนสีฟ้าเอ้ยสีเหลืองเลือกทางไหน
เอาฝั่งนี้ครับสีเหลืองฝั่งนี้สีเขียวเข้ามาครับสีเขียวได้บอลก่อนบอลที่น้องไอ้นะครับน้องไอ้ สบายโอ้ มูบอกกูอยู่ริมแล้วแท้ๆโอเคตอนนี้น้องมูออกจากเกมมาแล้วนะครับน้องปอดเลยใช่ไหม คนเดียวเท่านั้น บอลมึงหมั่นไส้อะไรวะ เฮ้ตอนนี้ สองแถวเรียบร้อย
เหลือสีอะไรกับสีอะไรครับตอนนี้
สีเหลือง
ค่ะ
สีเขียวค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ
เรามาลุ้นช็อตนี้ อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะใจเย็นนะ อย่าเพิ่งนะ นับนะ นับ3 2 พอ 1ปุ๊บฉุบเลยนะไม่ต้องยังยิงยาวนะมึงอย่ายังยิงยาวนะ3 2 1
พี่ปาน
สีเขียวชนะไป นี่คือวันสุดท้ายแล้ว
วันสุดท้ายครับ
แล้วเมื่อคืนกี่โมงครับ
เมื่อคืนผมตี 4กว่าๆ
ตี 5
ตี 5โอ้
แล้วตื่น
ปิดงานนะ
กินข้าว9 โมง
ใช่ ก็ถือว่าได้นอนพักอยู่
ได้พักหน่อยๆ แล้วนี่ก็ 11 โมงแล้ว จะ 11 ครึ่งแล้วแต่เราต้องกลับกรุงเทพ ก็วันนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เท่านี้แล้วกัน อาจจะมีสนุกบ้างเวียนหัวบ้าง
คือมันมีท่อนสนุกแหละ แต่ไม่ได้เก็บไว้เลย
<laughs> ดังนั้นก็ขอให้รู้ว่ามันสนุกจริงๆครับ gushcloud
ขอให้รู้ว่า
ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องสุขุมมิตรของเราไว้ด้วยนะครับ
ครับ
เราจะพาไปไหนอีกก็ติดตามชมกัน
ติดตามดูครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายบ๊ายบายครับ